สวัสดีครับ มาพบกับกบมะพร้าวใหญ่อีกแล้วครับ มารับชมครับว่าต้นนี้จะได้สักกี่ลูกครับ ซูเปอร์แมนเราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ มารับชมกันครับว่าซูเปอร์แมนเราจะได้สักกี่ลูก เนี่ยอันเนี้ย แนวลงมาดูลูกมาดิ มันตัดอันไหนวะ โอ้อันนั้นได้ชัวร์ ได้นะได้อย่างนั้นไม่เอาลงมาดูเลย ได้เปล่า เฮ้ย ลองเฮ้ยเลย ออกกำลังลื้ออยู่ครับท่านผู้ชม ซูเปอร์แมนลื้อ ลังกระหนูกระเด็นเลย อะไรซูเปอร์แมนร้องเฮ้ยเมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้น ซูเปอร์แมนร้องเลยครับร้องหนึ่งเฮ้ย เอาละครับมารับชมกันเราจะได้สักกี่ลูก ยังตัดไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมตัวแมนเรา อุตส่าห์มารับมีดตั้งแต่เช้า ตูดห้อยเลยครับท่านผู้ชม ตัดซะ มือล้วงนะครับมีดไม่พอมือล้วงอีกครับ แมนเรา มีดไม่พอมือล้วงเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชมโอ้โหตอนล้วงไม่ได้ถ่ายให้ดู เอาลงมาเลย ขึ้นไปแล้วเนี่ยใช้ได้ ครึ่งลูกแล้วนี่ ต่อยครึ่งลูกแล้ว โอ้โห ปิ่มปิ่มเลย ปิ่มปิ่มเลยครับแหน่นี่ก็จายเลย โอ้โห ซูเปอร์แมนเราแน่นอนครับ วันนี้ใส่เสื้อ สีเขียวอี้เลย เฮ้ยมันพอแล้วมั้งอ่านได้เหรอ อันไหนวะ พอแล้วจาน มันต้องอันพี่น้องนะ พอแล้วพอแล้ว หัวข้าวแง่เลย ไม่ได้ไปทำสังขยานะ อ๋อเราจะไปทำสังขยาครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยามเช้าเช้ากระกบมะพร้าวใหญ่ครับรายงานตัวครับ